สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวมาเลเซีย โดยจะเป็นเรื่องราวจากกลุ่ม Facebook หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าคิซ่าเซจาร่ามาลายู ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งกลุ่มดังกล่าวนะครับ เป็นกลุ่มที่ได้พูดคุยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต่างๆของประเทศมาเลเซีย ซึ่งเรื่องราวที่ผมนำมาแปลในวันนี้นะครับ เกิดจากที่มีชาวมาเลเซียรายหนึ่งได้โพสต์รูปภาพนะครับ ซึ่งเป็นรูปภาพของรัฐปัตตานีนะครับ ซึ่งกินความยาวตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยาวไปจนถึงนราธิวาสนะครับ พร้อมกับแคปชั่นไว้ว่า ประเทศที่สูญหายไปในคาบสมุทรมาลายู รัฐปัตตานี ซึ่งหลังจากการโพสต์ดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีชาวมาเลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูนะครับว่าชาวมาเลเซียเขาจะมีความคิดเห็นต่อโพสต์ดังกล่าวอย่างไรบ้าง อย่างไรก็ตามนะครับ ความคิดเห็นต่างๆ เป็นทัศนคติส่วนบุคคล อย่าลืมฟังกันเพื่อรับรู้ทัศนคติของเพื่อนบ้าน แล้วก็รวมถึงรับฟังกันด้วยความบันเทิงนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านแรกกันได้เลยครับ ชาวมาเลเซียท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า คนบางคนก็กลมกลืนกับสยาม และไม่ต้องการถูกเรียกว่ามาลายาอีกต่อไป แต่ต้องการถูกเรียกว่าไทยมุสลิม และยังคงมีผู้ที่ต่อสู้เพื่อสร้างปัตตานีให้เป็นอิสระ หรืออย่างน้อยก็มีเอกราช มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวมาเลเซียท่านนี้เขียนไว้สั้นๆนะครับว่า ปัตตานีไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้น มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ปัตตานีเคยเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ตามจดหมายเหตุบันทึกในหนังสือประวัติศาสตร์ปัตตานี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ปัตตานีอยากเป็นส่วนหนึ่งของมาเลเซีย ถ้าไปที่นั่นคุณจะเห็นคนโบกธงชาติมาเลเซีย แต่คนไทยไม่ยอมแชร์เรื่องราวแบบนี้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับ ชาวมาเลเซียท่านนี้เขาบอกว่า ปัตตานีไม่ได้หายไปไหน แค่โอนไปอยู่ที่อื่นเท่านั้น มาต่อกันที่เม้นต์ต่อไปครับ ชาวมาเลเซียท่านนี้เขาบอกว่า โอ้ มาเลเซียของฉัน ไม่อยากให้เราเป็นศัตรูกัน จงสามัคคีกัน แล้วปัตตานีก็จะกลับมา เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยต้องคืนปัตตานี นำแผ่นดินคืนมาจากพวกสยาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวมาเลท่านนี้เขาบอกว่า จากภาคใต้ของประเทศไทยไปทางเหนือและตะวันออกของคาบสมุทรมาเลเซีย คือถิ่นกำเนิดอารยธรรมมาเลแห่งอาณาจักรลังกาสุกะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า รัฐเรมันคือถิ่นกำเนิดบรรพบุรุษของเราที่ต้องหลบหนีหลังจากถูกพวกสยามตามล่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนไว้ยาวนิดนึงนะครับโดยเขาบอกว่า เท่าที่ทราบมามีปัตตานีอยู่สองแห่งแห่งแรกก็คือปัตตานีที่หมายถึงรัฐปัตตานีแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปัตตานีที่เป็นรัฐที่ใหญ่กว่าเช่นรวมกับนราธิวาสยะลาสงขลา เท่าที่ผมสังเกตคนที่ยังดิ้นรนเพื่อเอกราชก็คือคนปัตตานีเองในขณะที่จังหวัดอื่นๆเช่นนราธิวาสกลับรู้สึกสบายใจกับสยามพวกเขาภูมิใจที่พูดภาษาสยามในบ้านของพวกเขามีรูปกษัตริย์สยามที่พวกเขาเคารพ โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านต่อไปนะครับท่านนี้เขียนไว้สั้นๆว่า ผู้พิชิตก็คืออังกฤษและสยาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับชาวมาเลเซียท่านนี้เขาบอกว่า หน้าที่ของเราชาวมาเลเซียก็คือเอาสิ่งนี้คืนมาจากไทยทำไมเรื่องนี้ถึงเงียบ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เขาบอกว่า ปัตตานีไม่จำเป็นต้องเป็นประเทศแค่รวมตัวในสหพันธรัฐมาเลเซียก็พอแล้ว ผู้คนจะมีความสุขเมื่อมารวมกับมาเลเซีย เป็นหน้าที่ของผู้นำมาเลเซียอินโดนีเซียและบรูไนดารุสลามที่จะนำมันกลับมา มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ปัตตานีจะเป็นอิสระในวันหนึ่งอย่ายอมแพ้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับชาวมาเลเซียท่านนี้เขาบอกว่า ถ้ารัสเซียบุกยูเครนได้ทำไมเราจะทำไม่ได้บุกขึ้นเหนือกันเถอะฮูรา มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าจะทำสงครามกับไทยมาเลเซียต้องแข็งแกร่งเหมือนรัสเซียถ้าไม่แข็งแกร่งขนาดนั้นก็แค่ป้องกันตัวเองได้ก็พอ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า พวกคุณคิดจะสร้างรัฐอธิปไตยปัตตานีแต่ว่าเราก็ได้ทำลายความสามัคคีของหมู่เกาะมาเลเซียโดยไม่รู้ตัว ให้โอกาสคนไทยได้ตั้งอาณานิคมและไม่ถูกมาเลเซียแทรกแซงในฐานะพี่น้องที่ใกล้ชิดที่สุด เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับโดยชาวมาเลเซียท่านนี้ก็แสดงความคิดเห็นแบบประชดประชันชาวมาเลเซียโดยกันเองนะครับโดยเขาบอกว่า ชาวมาเลเซียไม่เคยเสียใจที่สูญเสียดินแดนปัตตานีที่เป็นของบรรพบุรุษให้กับประเทศไทย แต่กลับตีโพยตีพายเมื่อชาวยิวยึดดินแดนปาเลสไตน์กลับคืนมาเมื่อ สามพันเจ็ดร้อย ปีก่อน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับชาวมาเลเซียท่านนี้ก็บอกว่า ก่อนหน้านี้เราก็สูญเสียจามปาหรือว่าบริเวณรอบๆโฮจิมินห์ เราสูญเสียกัมพูชาซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของเราแต่เราก็ยังคงเห็นวัดโบราณรอบๆนครวัดยังเห็นสัญลักษณ์เหมือนดอกไม้วังวลัดซึ่งเป็นดอกไม้แกะสลักเหมือนกับบนผนังในรัฐสภาของเราในตอนนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวมาเลเซียท่านนี้เขาบอกว่าการลงมติของ ยู เอ็น สำหรับรัสเซียและรัฐไครเมียจะเกิดขึ้นและปัตตานีก็ต้องการสิ่งนี้เพื่อที่จะบอกว่าพวกเขาจะอยู่กับไทยหรือว่าจะอยู่กับมาเลเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวมาเลเซียท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า อยากให้ทุกคนลุกขึ้นสู้เพื่อทวงคืนสิ่งนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับชาวมาเลเซียท่านนี้เขาบอกว่า ปัตตานีเคยอยู่ในอาณาจักรลังกาสุกะและเคดา ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ต้องดำเนินเรื่องนี้ไปยังสหประชาชาติเพื่อทำประชามติว่าปัตตานีจะยังคงเป็นอาณานิคมของไทยหรือจะเลือกอยากเข้ามาร่วมกับสหพันธรัฐมาเลเซีย หลังจากนั้นก็ส่งคืนให้กับมาเลเซียแล้วพวกเราจะต้อนรับพวกเขากลับมาพร้อมกับยกยศปัตตานีขึ้นมาใหม่ด้วยสุลต่านภายใต้การอุปถัมภ์ของรัฐบาลมาเลเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็บอกว่า นี่คือความชั่วร้ายของอาณานิคมอังกฤษที่รุกรานมาลายูโดยยกปัตตานีให้แก่ประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวมาเลเซียท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าเราเข้มแข็งเท่ารัสเซียเราจะปลดปล่อยปัตตานีที่อยู่กับสยามมาอย่างยาวนาน นี่เป็นข้ออ้างในการต่อสู้สองเรื่องก็คือชาติและศาสนา มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวมาเลเซียท่านนี้เขาบอกว่า เลือดของบรรพบุรุษมาเลที่ปกป้องดินแดนมาเลกัมพูชาจามปาแต่สุดท้ายก็อาศัยอยู่ที่คาบสมุทรมาลายู ดินแดนมาเลเซียเคยถูกคนจีนตอนใต้ยึดครองซึ่งก็คือสุโขทัยและเวียดนาม ดินแดนแห่งคาบสมุทรมาเลถูกทิ้งไว้ข้างหลังจากการยึดครองโดยชาวจีน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า หวังว่าปัตตานีจะหลุดพ้นจากกำมือของประเทศไทยได้สำเร็จในสักวัน กระบวนการปลดปล่อยปัตตานียังคงดำเนินต่อไปในวันนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า เอาสิ่งนี้ขึ้นมาพวกเขาเคยต่อสู้กับสยามคนเดียวตอนนี้เรามีสิบสามรัฐมาเลต้องชนะให้ได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า นี่คือชะตากรรมเช่นเดียวกับชาวอาเจที่รวมตัวกับอินโดนีเซียโดยไม่ได้รับความยินยอมจากชาวอาเจ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ในทางเทคนิคแล้วหากมาเลเซียสามารถนำปัตตานีกลับมาได้ถือว่าเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ในการปกป้องจากศัตรูถ้าอยากได้คืนต้องคิดหาวิธีรักษาความเป็นเจ้าของให้ได้ด้วย มาต่อที่เม้นต์ต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขาบอกว่าเราควรเรียกร้องเพื่อทวงคืนสิ่งนี้แต่ผู้นำมาเลเซียส่วนใหญ่ในอดีตเป็นผู้นำที่มีความโลภ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปชาวมาเลท่านนี้เขาบอกว่า ทั้งหมดนี้เป็นผลจากการที่อังกฤษแบ่งแยกชาวมาลายูหลังจากการล่าอาณานิคม มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า อัมโนไม่เคยเรียกร้องรัฐปัตตานีจากสยามแต่ฟิลิปปินส์เรียกร้องรัฐซาบามาจากมาเลเซียมาอย่างช้านาน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า อาณาจักรลังกาสุกะเคยบุกไปถึงตอนใต้ของเมียนมามีหมู่บ้านมาเลทางตอนใต้ของเมียนมาที่ใช้ภาษาเคดา มาต่อกันที่เม้นต่อไปท่านนี้บอกว่า จิตวิญญาณการต่อสู้ของชาวปัตตานีนั้นอ่อนแอการกลืนและดูดซึมของไทยค่อยๆกัดกร่อนชาวปัตตานีหลายคนเริ่มไม่พูดมาเลแล้ว มาต่อกันที่เม้นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ชาวมาเลเซียจำนวนมากรู้สึกสบายใจกับรัฐบาลไทยคนที่ไม่รู้ตัวว่าเป็นคนมาเลหรือไม่อ้างตนว่าเป็นคนมาเลก็มีอยู่มากมายหวังว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยเหมือนรัฐมาเลก่อนที่จะตกไปในมือผู้ล่าอาณานิคม มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า จริงๆแล้วปัตตานียังรวมถึงตอนใต้ของเมียนมาดังนั้นจึงมีชาวมาเลมุสลิมเชื้อสายเคดาและกลันตันจำนวนมากในภาคใต้ของเมียนมา มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับชาวมาเลเซียท่านนี้ก็ประชดประชันชาวมาเลเซียด้วยกันนะครับโดยเขาบอกว่า พวกเรามัวยุ่งอยู่กับปาเลสไตน์เรื่องใกล้ๆบ้านแบบนี้เราไม่รู้หรอก มาต่อกันอีกสักสองความคิดเห็นนะครับท่านนี้เขาบอกว่าเคยมีขบวนการพูโลเพื่อแบ่งแยกดินแดนแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ทัพสยาม เราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นนี้โดยชาวมาเลเซียท่านนี้เขาบอกว่าในที่สุดแล้วจะเป็นเรื่องของคนของเราเองจะโทษใครได้ก็ต้องโทษตนเองในความผิดพลาดของตนเอง ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับเพื่อๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ